Alla fine non si è fatto fisso. E mo ho quasi intenzione di cambiare gli infissi
โอ้
e facevo un po' di
นี่มาแล้ว สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้มาทานข้าวกับเพื่อนคนไทยนะคะ ที่อิตาลีนะคะ ตั้งแต่กลับมาจากไทยนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อนคนไทยที่อิตาลีก็ชวนมาทานข้าวด้วยกันตลอดเลยค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ วันนี้ที่ได้ไอไลฟ์สดแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ก็คือคนอิตาเลียนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคนไทยนะคะ ที่อิตาลี ไอเมืองอะไรนะ คาซี คาลา อ๋อ ซาลาคอนซีลีนะคอนซีลีนะ นี่ ทุกคนค่ะ นี่เห็นไหมอันนี้น้องอ้น วันนี้บ้านน้องอ้นนะคะ พี่สาลี่ ก็ที่วานทำคลิปตลอดนะคะ ก็คือนี่พี่สาลี่
หมอน้อยๆจะบ่บอกมัน
เด็กๆ สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีค่ะ แล้วใครใครไหนเด็กๆไปไหนไอ้ไอ้ดูแบบเราไปดูสาวๆก่อนอยู่อยู่ไหน เด็กๆ ตอนนี้กำลังไลฟ์นะคะไลฟ์สดทักทายหน่อยเร็วอยู่ไหนเอ่ยสวัสดีค่ะตะวันไหน เด็กคนไหน ว้าว สวัสดีค่ะฟ้าใสสวัสดีค่ะมาซิโม สวัสดีค่ะ พี่ Andiamo, andiamo a vedere. Andiamo a vedere. นี่ค่ะ คนไทยเราจะตำถาดนะคะ ดูพี่สาลีบอกให้วานหั่นไข่ไข่เค็ม ดูค่ะ หั่นแบบนี้พี่สาลีกระโดดเลยกับอ้น มีเห็นไหมคะ มีซาลาเปาด้วย มีซาลาเปาด้วย มีขนมปังด้วย นี่พ่อบ้าน นี่พ่อบ้านของพี่สาลี่ อันนี้พ่อบ้านวาน อันนี้พี่สาลี่กำลังถ้ามากับพี่สาลี่
เครื่องจังซั่นก็ได้เด้มันก็สวยไปอีกแบบ
<laughs> โอเค ปลอบใจข่อย <laughs> อันนี้น้องอ้นจาราโดกำลังทำริชอตโต
Pronta, facciamo il video, sei pronta? Sei pronta?
Sì, quando pronta.
La prima parte facciamo.
Ok, vabbè. Aspetta.
Facciamo la prima parte.
Momento.
E adesso sto aspettando.
อ่าตอนนี้ปอเปี๊ยะเรา